เตือนภัยเหตุโจรกรรมบนเครื่องบิน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ต่างพากันแชร์ออกไปกันอย่างมากมาย ภายหลังวู้ดดี้ วุฒิธร มิลิโนจินดา ได้ออกมาโพสต์แชร์ข้อมูลผ่านทางแฟนเพจ Facebook เพื่อเตือนพี่น้องประชาชนชาวไทย หลังทราบข้อมูลเกี่ยวกับการโจรกรรมบนเครื่องบินที่เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งแนะนำผู้โดยสารทุกคนด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากไม่มีสายการบินไหนกล้าออกมาให้ข้อมูลแจ้งเตือนผู้โดยสาร เพราะเป็นห่วงเรื่องของภาพลักษณ์องค์กร โดยวู้ดดี้ระบุข้อความว่าวอดอขอแชร์เรื่องน่ากังวลบนท้องฟ้า การโจรกรรมบนเครื่องบินที่เพิ่มขึ้น ในช่วงที่ผ่านมา วงการการบินกำลังเผชิญกับปัญหาที่น่าวิตกอย่างหนึ่ง นั่นคือการลักขโมยทรัพย์สินของผู้โดยสารบนเที่ยวบิน แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด แต่ก็กำลังเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเที่ยวบินระหว่างประเทศในทุกเส้นทาง มิจฉาชีพจะแฝงตัวเองมาเป็นผู้โดยสารทั้งชั้นประหยัดและชั้นธุรกิจแล้วจะรอเวลาที่ผู้โดยสารไม่สังเกต หรือตอนที่ผู้โดยสารหลับ แล้วก็จะขโมยของจากเกตด้านบน บางครั้งก็จะเริ่มจากชั้นธุรกิจ โกยเท่าที่โกยได้ แล้วก็ไปยื่นให้กับเพื่อนมิจฉาชีพซึ่งอยู่ที่ชั้นประหยัด รู้กันว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวซ้ำหน้าบางชาติที่จะขึ้นมาบนเครื่องบินและพอลงจากเครื่องก็จะมีคนแจ้งว่าของหายเป็นประจำ สรุปก็คือตอนนี้เป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่บินประจำแทบทุกวันเพื่อจับปล้นของจากผู้โดยสาร แม้ว่าจะมีการรายงานเหตุการณ์เหล่านี้ต่อพนักงานสายการบิน แต่หลายสายการบินเลือกที่จะไม่ประกาศเตือนผู้โดยสาร เนื่องจากกังวลเรื่องภาพลักษณ์ขององค์กร ทำให้ผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่ตระหนักถึงความเสี่ยงนี้วอดอขอให้คำแนะนำสำหรับผู้โดยสารทุกคน เก็บของมีค่า เช่น กระเป๋าสตางค์ หรือสิ่งของสำคัญไว้ในกระเป๋าเล็กใกล้ตัว วางกระเป๋าเล็กไว้ใต้ที่นั่งด้านหน้า หรือบริเวณที่คุณสามารถมองเห็นได้ตลอดเวลา หากจำเป็นต้องเก็บสัมภาระในช่องเก็บของเหนือศีรษะ ให้ใช้อุปกรณ์ล็อกที่แข็งแรง สร้างนิสัยในการระมัดระวังทรัพย์สิน เช่นเดียวกับการคาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อนั่งบนเครื่องบิน การตระหนักรู้และความระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าสายการบินอาจไม่สามารถป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่ผู้โดยสารสามารถปกป้องตนเองได้ด้วยความใส่ใจ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย และระมัดระวังทรัพย์สินของตนเองตลอดการเดินทาง ฝากแชร์ข้อมูลนี้ให้ผู้อื่นรับทราบและเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปด้วยนะครับ